วันเสาร์ที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9:30 น.ณ เมรุชั่วคราววัดโพธิ์ทอง บ้านขวาว ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูโพธิสารคุณ เกรียงไกร กิจจสาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง อดีตเจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต 2 โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายสงฆ์ นายณัฐพัฒน์ พลอยสุภา นายอำเภอมัญจาคีรี ประธานฝ่ายฆราวาส ในการนี้พระครูอนุกูลสารธรรม เจ้าอาวาสวัดโพกลาง เจ้าคณะอำเภอมัญจาคีรี พระเถรานุเถระ พระสงฆ์ สามเณร ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน ประชาชน และศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธี
วาปิมาตตินาตาตหัตถีนาเนนวา ตัสมาหิปันนิ พุทเธธัมเมจะสังเฆจะทิ มจา ริกาเยนวาจายะ ปสังสิตังสังเคปสา
เวลา 10 นาฬิกา พิธีบวชสามเณรและเคลื่อนสรีระสังขารพระครูโพธิสารคุณ เกรียงไกร กิจจสาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง อดีตเจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต 2 สู่เมรุชั่วคราว วัดโพธิ์ทอง บ้านขวาว ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น จากนั้นพระเถรานุเถระ พระสงฆ์ร่วมพิธีสวดพุทธมนต์
มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสระ
มาติยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
ยา สัพพะโลคาวินาสยา ปริตังพุทธ
อติวาตันติปานิโนคาติเย นังคาจามิธัมมังสรณังคาจา อติวาตันติปานิโนคาติเย ปุตโตวิคาจารณสัมปันโนสุ เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังโกชัญญามรณังสุเวนะ
เวลา 13:30 น.พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ และพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล
ที่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่า เมื่อพระสงฆ์ถึงแก่มรณภาพ แต่จะมีพิธีเป็นหลักๆก็คือ ทำบุญครบ7 วันญาติโยมจำเอาไว้ เป็นหลักๆนี้ก็เมื่อพระสงฆ์ได้ถึงแก่มรณภาพ จะมีพิธีฌาปนกิจศพก็ดีหรือพระราชทานเพลิงศพก็ดี ก็จะทำบุญอยู่ ครบ7 วัน ภาษาบาลีว่าสัตตมวาร ในการทำบุญครบ7 วัน เลย7 วันไปก็มีการทำบุญ50 วัน ปัญญาสมวานครบ50 วัน เลย50 วันไปก็มีการทำบุญ ครบ100 วัน เรียกว่าสัตตมวาร ทีนี้ในการทำบุญครบ7 วันก็ดี50 วันก็ดี100 วันก็ดี ก็มีจุดประสงค์เป็นอย่างเดียวกัน เรียกว่า เป็นการบำเพ็ญทักษิณานุปทาน จำเพาะเจาะจงแก่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว ในงานนี้ก็ท่านพระครูโพธิสารคุณ ตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งอาตมา อายุ58 ปี พรรษา33ข้อนี้เป็นเรื่องที่ อาตมา ชี้แจงอยู่เป็นประจำญาติโยมจำเอาไว้มันจะเป็นยังบุว่าก่อนหลวงพ่อเทศอยู่งานพระราชทานเพลิงศพ อยู่วันหนึ่ง ก็อายุลงท้ายเลข8นี่แหละ บอกอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นอย่างมันเกิดเหตุอย่างบุอย่างดอก
มิโน
เอาถวายแล้ว อันนั้นก็ขยับไป
ในการนี้ได้แต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รักษาการเจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต2แก่พระครูสาระปิยธรรม เจ้าอาวาสวัดสะอาด รองเจ้าคณะอำเภอมัญจาคีรี เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รักษาการเจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต2ตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น
เจ้าคณะตำบลคำเขตกุดเขาเขต2เจ้าวาดวัดโพธิ์ทองตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ได้ถึงแก่มรณภาพลงเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2564 จึงเป็นเหตุให้เจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต2และเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทองว่างลง ไม่สามารถที่จะบริหาร กิจการงานคณะสงฆ์ ภายในวัดและเขตตำบลได้ อาศัยอำนาจตามความในข้อ 26 วรรค 1แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 2 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระครูสารปิยธรรม ฉายาปิยธรรมโม อายุ 55 พรรษา 34 วิทยาฐานะ นักธรรมชั้นเอก พุทธศาสตร์บัณฑิต ปริญญาธรรม 4 ประโยค วัดสะอาด ตำบลนาข่า อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอมัญจาคีรี ให้ดำรงตำแหน่ง เป็นรักษาการแทนเจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต 2และรักษาการแทนเจ้าวาดวัดโพธิ์ทอง มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ ตาม ข้อ 26 วรรค 3 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่กล่าวแล้ว ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 23 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 ลงชื่อพระครูอนุกูลสารธรรม เจ้าคณะอำเภอมัญจาคีรี
เวลา 15 นาฬิกา อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทาน ขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เพื่อประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูโพธิสารคุณ เกรียงไกร กิจจสาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง อดีตเจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต 2 โดยมีนายณัฐพัฒน์ พลอยสุภา นายอำเภอมัญจาคีรี ประธานฝ่ายฆราวาส ทอดผ้าบังสุกุลไตรประธาน ข้าราชการเอกชน ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชน ร่วมแสดงความอาลัย และในเวลา 20 นาฬิกา มีพิธีพระราชทานเพลิงจริง
18 มกราคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระครูโพธิสารคุณ เกรียงไกร กิจจสาโร อดีตเจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต 2 และเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง ณ เมรุชั่วคราววัดโพธิ์ทอง อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น วันพุธที่ 20 มกราคม 2564 เวลา 16 นาฬิกา ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานหีบเชิงชายประกอบศพ ณ ศาลาการเปรียญวัดโพธิ์ทอง วันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 16 นาฬิกา พระราชทานเพลิงศพ หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระครูโพธิสารคุณ เกรียงไกร กิจจสาโร เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์ สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ประวัติพระครูโพธิสารคุณ ชื่อสกุล เกรียงไกร กิจจสาโร สกุลปานเนา เกิดเมื่อวันที่ 20 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2506 ที่บ้านเลขที่ 48 หมู่ 9 ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น บิดาชื่อคุณพ่อเขียนปานเนาเสียชีวิตแล้ว มารดาชื่อคุณแม่เฟื่องปานเนา การศึกษา ปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น เมื่อปีพ.ศ. 2551 และสำเร็จนักธรรมชั้นเอกประโยค 1-2 มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 4 คนดังนี้ 1. นายเลิศชายปานเนา 2. พระครูโพธิสารคุณ เกรียงไกรกิจสาโร ผู้วายชน 3. นายอำไพปานเนา 4. นางอุไรอยู่พุ่มเสียชีวิตแล้ว อุปสมบทเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2529 วัดเสด็จ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร การดำรงตำแหน่งและสมณศักดิ์ทางสงฆ์ 1. เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง บ้านขวาว ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2535 2. พระอธิการเกรียงไกรกิจสาโร 3. พระสมุห์เกรียงไกรกิจสาโร เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2544 4. พระครูโพธิสารคุณ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2546 5. เจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต 2 เมื่อวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2560 6. พระวิญญาธิการประจำตำบลกุดเขาเขต 2 เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2562 เกียรติประวัติคุณงามความดี เกียรติประวัติส่วนตน ท่านได้พัฒนาความรู้และคุณธรรม มีปฏิปทาศีลสุตาธิคุณที่งดงาม ตามหลักพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ศึกษาพระธรรมบาลี จนสำเร็จนักธรรมชั้นเอกประโยค 1-2 และพุทธศาสตร์บัณฑิตจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ เป็นพระครูโพธิสารคุณ เจ้าคณะตำบลกุดเขาเขต 2 เกียรติประวัติต่อบุพการี ท่านเป็นอภิชาตบุตร ตอบแทนพระคุณบิดามารดา ด้วยการเลี้ยงดูบิดามารดา คอยช่วยเหลือ และรักษาบิดามารดาเวลาเจ็บไข้ด้วยดีเสมอมา เกียรติประวัติต่อคณะสงฆ์และพระศาสนา ท่านได้รับความไว้วางใจจากคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น และได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระวิญญาธิการ มีหน้าที่คอยสอดส่องดูแลควบคุมความประพฤติของพระภิกษุ สามเณรให้ถูกต้องตามระเบียบวินัยสงฆ์ในเขตปกครองอำเภอมัญจาคีรีและโคกโพชัย และร่วมประชุมคณะสงฆ์ปีละอย่างน้อย2 ครั้ง เกียรติประวัติต่อวัดโพธิ์ทองและชุมชน ท่านได้นำอุบาสกอุบาสิกาในหมู่บ้านขวาว ปรับปรุงศาลาการประเรียนเป็นเสาไม้ทั้งต้น ยกสูง และมีญาติโยมเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนหลังคาใหม่ สร้างกุฏิสงฆ์ ปรับปรุงถาวรวัตถุที่ดอนตาปู่ เพื่อเป็นที่สักการะบูชา แก่พุทธศาสนิกชนผู้มีศรัทธา สร้างรั้วรอบวัดด้วยศิลาแลง และให้สถานที่สร้างลานคอนกรีตอเนกประสงค์ เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ในการตากข้าว ให้สถานที่ฌาปนสถานวัดโพธิ์ทอง เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของจังหวัด เพื่อใช้ในการฝึกปฏิบัติอยู่ปวิวาสกรรมเป็นประจำทุกปี และคอยเทศนาอบรมพุทธศาสนิกชนในหมู่บ้าน ให้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาสืบไป การมรณภาพด้วยโรคเส้นเลือดในสมองอุดตัน เมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2564 เวลา 13 นาฬิกา สิริอายุ 57 ปี 7 เดือน 34 พรรษา น้อมอาลัยหนึ่งสงฆ์ผู้ทรงวัด ปฏิบัติดีงดงามตามวิถี ท่านหลวงพ่อพระครูโพธิสารคุณนี้ 57 ปี ศรีสง่าบูชาธรรม